สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่การเฉลยข้อสอบสอวน.เคมีปี หกสิบเอ็ด ครับ ซึ่งเป็นข้อสอบข้อที่ สามสิบแปด แล้วนะ ฝากนักเรียนติดตามช่อง YouTube กับ FanPage Facebook ของครูตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับ โอเค จากนั้นเดี๋ยวเราไปดูข้อสอบข้อที่ สามสิบแปด กันเลยครับ ไปดูกันเลย อ่ะ โอเค ข้อที่ สามสิบแปด ครับ โลหะผสมประกอบด้วยอลูมิเนียม สังกะสี ซิลิคอน และทองแดงถ้านำโลหะผสมนี้ หนึ่งพัน มิลลิกรัม มาละลายด้วยสารละลายกรดไฮโดรคลอริกมากเกินพอ จะเกิดแก๊สไฮโดรเจนปริมาตร สี่ร้อยสี่สิบแปด ลูกบาศก์เซนติเมตร ที่ เอส ที พี และมีของแข็งเหลืออยู่ สามร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ซึ่งประกอบด้วยซิลิคอนและทองแดง ข้อใดคือร้อยละโดยมวลของอลูมิเนียมในโลหะผสม โอ้ว้าว ดูจากโจทย์ข้อนี้แล้วมันบอกตรงๆเลยนะครับว่ามันไม่ได้ยาก เอ้ยพูดผิด มันไม่ได้ง่ายเลย ข้อนี้ไม่ได้ง่ายเลยนะครับ ถ้าจะให้เฉลยจริงๆนี้ต้องใช้เวลาเยอะมากนะครับ โอเค เราไปวิเคราะห์โจทย์กันเลยดีกว่าครับ เขาบอกว่าโลหะผสมอะ โลหะผสมนะ หนึ่ง ประกอบด้วยอลูมิเนียมครับ สอง สังกะสี แซด เอ็น สาม ซิลิคอน ซิลิคอนคือ เอส ไอ และทองแดง ทองแดงคือ ซี ยู ถูกไหมโอเค เดี๋ยวครูขอวาดภาพเพื่อให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นก่อนนะครับ แสดงว่าเริ่มต้นเนี่ยมีโลหะอยู่ก็คืออลูมิเนียม มีอะไรอีก มีสังกะสี ซิลิคอน และทองแดงนะครับ ทองแดงผสมอยู่ฟึบตรงนี้ เป็นโลหะผสมนะ เป็นโลหะผสม ถ้านำโลหะผสมนี้ หนึ่งพัน มิลลิกรัม โอเคเฮ้ย ทำไมบอกมาในหน่วยมิลลิกรัมอ่ะ ปกติทางเคมีที่เราคิดกันก็ถ้าให้ง่ายเนี่ยต้องในหน่วยกรัมนะ มันก็คืออะไรครับ มันก็คือ หนึ่ง กรัมนั่นเองนะครับ ถ้ามันคือ หนึ่ง กรัมก็เขียนเลยนะครับว่าเป็น หนึ่ง กรัมนะ จะได้ง่าย หนึ่ง จี ดีกว่านะครับ หนึ่ง กรัม อ่า โอเค จากนั้นครับ เขามาทำยังไงครับ เขามา อ่า มาละลายด้วยกรดไฮโดรคลอริกครับ ถ้าละลายด้วยกรดไฮโดรคลอริก เดี๋ยวครูเขียนภาชนะขึ้นมาก่อนโอ้ น่าจะยากใช้ได้เลยนะข้อนี้ <laughs> อันนี้คือบิ๊กเกอร์ของครูครับ อันนี้คือบิ๊กเกอร์ของครูนะ แล้วปรากฏว่าข้างในมีอะไรบ้างครับ ข้างในมีกรดไฮโดรคลอริกครับ อ่า มาละลายด้วยกรดไฮโดรคลอริก แล้วมีโลหะผสมอยู่เหมือนเดิมครับ โลหะผสมก็มีอะไรบ้าง มีอลูมิเนียม มีสังกะสี มีซิลิคอนนะครับ แล้วก็มี copper อ่า ครูบอกนักเรียนเลยนะครับ คลิปนี้ครูขอใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมง โอเคครับ จากนั้นมาละลายด้วยกรดไฮโดรคลอริกที่มากเกินพอ จะเกิดแก๊สไฮโดรเจน อ่ะ งั้นวาดด้วยครับว่ามันจะเกิดแก๊สไฮโดรเจนนะ ละลอยขึ้นไป ละลอยละลอยลอยนะครับ เป็นแก๊สไฮโดรเจน แก๊สไฮโดรเจนที่เกิดขึ้นนี้มันมีปริมาตรเป็น สี่ร้อยสี่สิบแปด ลูกบาศก์เซน เฮ้ย หน่วยลูกบาศก์เซนอะปกติไม่ค่อยใช้ ปกติเราจะใช้เป็น ศูนย์ จุด ศูนย์ จุดเท่าไหร่ดีครับ ศูนย์จุดสี่ เดี๋ยวนะ ไม่สวย ไม่สวย เราต้องทำให้อยู่ในหน่วยของลูกบาศก์เดซิเมตรมันน่าจะโอเคกว่านะ เพราะเขาบอกถึงปริมาตรที่ เอส ที พี มา ถ้าคำนวณโมลอะไรแบบนี้มันจะง่ายครับ ก็เป็น ศูนย์จุดสี่สี่แปด ลูกบาศก์ เดซิเมตร แบบนี้จะดีกว่านะ อ่า ก็เป็น ศูนย์จุด สี่สี่แปด ลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับ โอเค จากนั้นเขาบอกว่าและมีของแข็งเหลืออยู่ อ่า พอมันมาละลายด้วยกรดไฮโดรคลอริกอะเกิดเป็นแก๊สไฮโดรเจนไปซะแล้ว ศูนย์จุดสี่สี่แปด ลูกบาศก์เดซิเมตร แล้วมันมีของแข็งเหลืออยู่ด้วย อ่า เขียนลูกศรลงมาครับ เป็น ของแข็ง ของแข็งนี้ประกอบด้วยซิลิคอนครับ อ่า ซิลิคอนกับทองแดง อ๋อ ของแข็งนี้ซิลิคอนกับทองแดงนะ ฟึบ ซิลิคอนกับทองแดงนี้เป็นไงครับ ศูนย์ จุด ไม่ใช่ ศูนย์ จุดเลย สามร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม มันก็คือ ศูนย์จุดสามห้า กรัมนั่นเอง อืม ศูนย์จุดสามห้า กรัมนั่นเองนะครับ ศูนย์จุดสามห้า กรัมนั่นเอง โอเค เรามาดูโจทย์กันใหม่นะ นี่ยังขนาดยังอ่านโจทย์ไม่หมดเลยนะครับ ก็คือเริ่มต้นเนี่ยเรามีโลหะผสมอยู่ เราจะมีอลูมิเนียม มีสังกะสี มีซิลิคอน มี copper ซึ่งรวมกันเสร็จแล้วเนี่ยหนึ่งกรัม จากนั้นเติมกรดไฮโดรคลอริกครับ กรดไฮโดรคลอริกนี้เมื่อมันทำปฏิกิริยาเสร็จปุ๊บ มันจะเกิดเป็นแก๊สไฮโดรเจน ศูนย์จุดสี่สี่แปด ลูกบาศก์เดซิเมตร แล้วเกิดเป็นของแข็งครับ แสดงว่าของแข็งนี้มันไม่ทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริกนะ ของแข็งนี้ไม่ทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริกครับ ก็คือซิลิคอนกับ copper ซึ่งซิลิคอนกับ copper นี้เขาบอกว่ามันหนัก ศูนย์จุดสามห้า กรัม อืม ถ้ามันหนัก ศูนย์จุดสามห้า กรัม กรัม นั่นหมายความว่าตัวที่เหลืออยู่ข้างในตรงนี้ครับ อ่ะ เขียนมา ตัวที่เหลือที่อยู่ข้างในนี้มันก็คืออลูมิเนียม ถูกไหมครับ อลูมิเนียมกับ สังกะสี ซึ่งอลูมิเนียมกับสังกะสีมันจะเท่าไหร่ล่ะ เพราะว่าเริ่มต้นเราหนึ่งกรัมถูกไหม เริ่มต้นเราหนึ่งกรัม แล้วหา อ่า เหลืออยู่ ศูนย์จุดสามห้า ก็เอาหนึ่งลบศูนย์จุดสามห้า ครับ หนึ่งลบศูนย์จุดสามห้า ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดหกห้า กรัมนั่นเอง โอเค โอ้ นี่ขนาดวิเคราะห์โจทย์ยังไม่เสร็จเลยนะครับเนี่ย ฟึบฟึบฟึบ เดี๋ยวเขียนให้นักเรียน ฟึบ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  แสดงว่าตอนนี้เราเหลืออลูมิเนียมกับ สังกะสีนะที่ทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริกเกิดเป็นแก๊สไฮโดรเจน ก็คือของมันตอนนี้ ศู นย์จุดหกห้า กรัมนะครับ ศูนย์จุดหกห้า กรัม ดังนั้นเรา จะไม่พิจารณาตรงนี้แล้วนะ เพราะว่าทำไมครับ เพราะว่า เขาถามว่าข้อใดคือ อ่ะครูไว้อะไรไว้ให้นี่ยังอ่านคำถามไม่หมดนะ ข้อใดคือร้อยละโดยมวลของอลูมิเนียมครับ ร้อยละโดยมวลของอลูมิเนียม ก็คือ เอ แอล ถูกไหม ซึ่งอลูมิเนียมอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ ดังนั้นเราจะพิจารณาเฉพาะอลูมิเนียมที่มีมวลอยู่ ศูนย์จุดหกห้า กรัม ซึ่งมันผสมอยู่กับสังกะสีนะ อลูมิเนียมผสมกับสังกะสีมันก็คือ ศูนย์จุดหกห้า กรัมครับ จากนั้นเราลองเขียนปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นดูก็ได้ครับ เพราะว่ามันทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริกถูกไหม ถ้ามันทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริกก็เขียนเลยครับ อลูมิเนียม เอ แอล ทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริกครับ เอช ซี แอล แน่นอนครับเกิดเป็นแก๊สไฮโดรเจน เมื่อเกิดเป็นแก๊สไฮโดรเจนเสร็จปุ๊บอีกตัวหนึ่งที่เกิดขึ้นก็ต้องเป็น เอ แอล ซี แอล ห้อยสาม เพราะว่า เอ แอล ตรงนี้มันปกติมันจะมีประจุเป็นสามบวกนะ ประจุเป็นสามบวกนะครับ ก็ได้เป็นแบบนี้ สมการดุลหรือยังก็ดูก่อนนะ ฝั่งทางด้านขวาเห็นไหมครับ เอ แอล หนึ่งอะตอม ฝั่งทางด้านซ้าย เอ แอล หนึ่งอะตอม โอเคได้ ต่อมาครับฝั่งทางด้านขวาเหมือนเดิม คลอรีนสามอะตอม ฝั่งทางด้านซ้ายคลอรีนหนึ่งอะตอมก็ใส่สาม โอเค ตอนนี้ อลูมิเนียมกับคลอรีนดุลแล้วนะ เหลืออะไรครับ เหลือไฮโดรเจน ฝั่งนี้สามอะตอม ฝั่งนี้สองอะตอมครับ ใส่เลขอะไรดี ก็ใส่เลขเป็นสามส่วนสองถูกไหม สามส่วนสอง สามคูณสามส่วนสองนะครับ สามส่วนสองก็สามคูณสองเป็นหก หกส่วนสองก็เป็น สาม ซึ่งเท่าแล้ว แต่มันดูไม่สวยถูกไหม ดังนั้นถ้ามันเป็นส่วน อ่า ส่วนมันเป็นสองอยู่ แล้วก็เอาสองคูณตลอดสมการนะครับ ถ้าเอาสองคูณตลอดสมการเนี่ย ตัวเลขใหม่ที่ได้เลยก็คือเป็นอะไร ตรงนี้เป็นสองถูกไหม สองคูณสามเป็นไงครับ เป็นหก อ่า ตรงนี้ก็ เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น สามนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นอะไรครับ ตรงนี้ก็เป็นสอง เพราะเราเอาสองคูณตลอดนะ อ่ะ ต่อมา ต่อมานะครับ ต่อมา อีกตัวหนึ่งที่มันผสมอยู่กับอลูมิเนียมก็คือสังกะสีครับ อ่า แซด เอ็น ก็บวกกับกรดไฮโดรคลอริกเหมือนเดิม สิ่งที่ได้คือ <coughs> แก๊สไฮโดรเจนครับ แก๊สไฮโดรเจนนะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นก็ต้องเป็น แซด เอ็น ซี แอล ห้อยสอง เพราะว่าสังกะสีปกติมันมีประจุเป็นสองบวกนะ มันจึงห้อยสองนะครับ โอเคได้ ดุลสมการด้วยครับ ช่วยครูหน่อย <coughs> อ่ะ ฝั่งนี้คลอรีนสองอะตอม ฝั่งนี้หนึ่งอะตอมใส่เลขอะไรครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่ง ใส่สองถูกไหม ตอนนี้สองอะตอมเท่ากันแล้ว แล้วก็ใส่เลขอะไรครับ แซด เอ็น หนึ่งอะตอมฝั่งนี้ ฝั่งนี้ แซด เอ็น หนึ่งอะตอมเท่าแล้ว ต่อมาครับ ไฮโดรเจนสองอะตอม นี้ก็สองเท่า คลอรีนสอง สอง โอเค เท่าหมดแล้วนะ เท่าหมดแล้วนะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า อ่ะ เรามาดูคำอธิบายก่อน จะสังเกตเห็นว่าแก๊สไฮโดรเจนที่เกิดขึ้นอ่ะ มันเกิดจากอลูมิเนียมทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริกและสังกะสีทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริกถูกไหมซึ่งเกิดเป็นแก๊สไฮโดรเจนแล้วเขาบอกมาว่าแก๊สไฮโดรเจนนี้มันเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่แปด ศูนย์จุดศูนย์สี่สี่แปด นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่สี่แปด อ่ะเดี๋ยวครูปุ๊บ ทำเครื่องหมายไว้ให้เราเข้าใจก่อนนะครับปุ๊บ ตรงนี้นะครับมันก็คือตรงนี้ไง อ่าโอเคไหมดังนั้น <coughs> การที่เราจะคำนวณอ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครูขออนุญาตเขียนเพิ่มเติมนะครับสีอะไรดีสีเขียว แสดงว่าการที่เราจะคำนวณหามวลของอลูมิเนียมได้นั้นเราสามารถคำนวณได้มาจากแก๊สไฮโดรเจนถูกไหมนี่ดูลูกศรครับ การที่เราจะคำนวณหามวลของอลูมิเนียมได้นั้นเราคำนวณมาจากแก๊สไฮโดรเจนถูกไหมซึ่งแก๊สไฮโดรเจนเนี่ยมันไม่ได้มาจากอลูมิเนียมตัวเดียวนะมาจากสังกะสีด้วยดังนั้นวิธีการคิดครับวิธีการคิดทำยังไง วิธีการคิดทำยังไงเรามาดูกันนะครับ ฟึบอ่าปากกาสีเขียวสีดำบ้างเปลี่ยนเป็นสีดำบ้าง ฟึบ แสดงว่าถ้าครูกำหนดให้มวลของอลูมิเนียมเนี่ยเดี๋ยวนะฟึบถ้าครูกำหนดให้มวลของอลูมิเนียมเนี่ยเป็นเท่าไหร่ดี อืมเท่ากับ x กรัม เท่ากับ x กรัมนะ แสดงว่าถ้าเป็นของสังกะสีครับ คือแบบนี้ไงทั้งก้อนมันเท่ากับ ศูนย์จุดหกห้า เห็นไหมทั้งก้อนเนี่ยมันเท่ากับ ศูนย์จุดหกห้า ถ้าครูกำหนดว่ามวลของอลูมิเนียมเท่ากับ x กรัมแสดงว่าสังกะสีก็ต้องเป็นเท่าไหร่อ่ะ ก็เป็น ศูนย์จุดหกห้า ลบ x กรัมถูกไหม อันนี้คือหลักการนะเดี๋ยวครูไฮไลท์ไว้ให้ ครูบอกเลยครับข้อนี้ก็ยากเลยครับถ้าเป็นครูนะครูทำข้ออื่นเลย ข้อนี้ปล่อยทิ้งเลยครับเสียเวลามากไปทำข้ออื่นให้แบบเรามั่นใจดีกว่าโอเคเห็นไหม สังเกตนะครับสังเกต ถ้าครูกำหนดให้มวลของอลูมิเนียมเท่ากับ x กรัมแสดงว่าสังกะสีเท่ากับ ศูนย์จุดหกห้า ลบ x กรัมเพราะว่าเมื่อกี้มวลของสังกะสีผสมกับอลูมิเนียมมันเท่ากับ ศูนย์จุดหกห้า กรัมถูกไหม อืมฮึแสดงว่าการที่เราจะคำนวณหามวลของอลูมิเนียมได้นั้นก็คือเราคำนวณมาจาก จำนวนโมลของแก๊สไฮโดรเจนใช่ไหมครับดังนั้นเรามาดูนิดนึงว่าโจทย์กำหนด ให้อะไรมาอีกซึ่งเดี๋ยวนะเพื่อให้เป็น step นะครับครูจะเขียนว่าตรงนี้คือหมายเลขหนึ่ง ตรงนี้คือหมายเลขสอง ตรงนี้คือหมายเลขสามดูตามลูกศรนะตรงนี้คือหมายเลขสี่ครับตรงหมายเลขสี่นี้เราจะหาจำนวนโมลของแก๊สไฮโดรเจนก่อนว่ามันได้เท่าไหร่ไงแล้วเราจะได้ไปคำนวณ มวลของอลูมิเนียมได้ซึ่งในการคำนวณหาโมลก็สูตรเป็นไงแบบนี้ N เท่ากับ ซี วี ส่วน ไม่ใช่แหละเพราะว่าเขาให้ปริมาตรมานี่ N เท่ากับ V ส่วน ยี่สิบสองจุดสี่ ถูกไหม N หรือว่ามวลของไฮโดรเจนนะครับไม่ใช่มวลโมลอ่าเนี่ยเริ่มเริ่มละสมองเริ่มไปแล้วโมลตรงเนี้ย เขียนเดี๋ยวนักเรียนงงอีกอ่ะ ศูนย์จุดสี่สี่แปด ลูกบาศก์เดซิเมตรนี่มันเกิดจากจำนวนโมลของแก๊สไฮโดรเจน จากอลูมิเนียมกับจากสังกะสีดังนั้นจำนวนโมลของที่มาจำนวนโมลของแก๊สไฮโดรเจนนะครับ จากสังกะสี แซด เอ็น บวกกับอลูมิเนียม เนี่ยเท่ากับ V ส่วนด้วย ยี่สิบสองจุดสี่ ซึ่ง V หรือว่าปริมาตรเนี่ยก็คือที่เขาให้มาก็คือ ศูนย์จุด สี่สี่แปด ก็หารด้วย ยี่สิบสองจุดสี่ คำตอบครับเท่ากับเท่าไหร่คำตอบเท่ากับ โอ้ไม่มีพื้นที่เลยเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไม่งั้นพื้นที่ไม่พอแน่เลยนะครับเดี๋ยวครูเขียนให้แบบ ศูนย์จุด สี่สี่แปด หาร ยี่สิบสองจุดสี่ เออฉลาดขึ้นแล้ว <laughs> ก็ได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ลองจิ้มเครื่องคิดเลขดูนะ ศูนย์จุดศูนย์สอง โมลครับ แสดงว่าตอนนี้จำนวนโมล ของแก๊สไฮโดรเจนที่เกิดจากสังกะสีกับอลูมิเนียมอ่ะมันเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง โมล อ่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง โมลนะครับ อ่ะ ต่อมาเมื่อเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง โมล เดี๋ยวครูมาเขียนอธิบาย เขียนอธิบายตรงไหนดี มันไม่มีพื้นที่เขียนแล้วเนี่ย บอกเลยข้อนี้แบบ วิธีทำแบบ โอ้โห มาดูครับ ขั้นตอนที่ห้าครับ ขั้นตอนที่ห้านะ แสดงว่า เดี๋ยวนะครับ จำนวนโมล ของแก๊สไฮโดรเจนเนี่ย มันมาจากอะไรบ้าง จำนวนโมลของแก๊สไฮโดรเจนมาจากจำนวนโมลของแก๊สไฮโดรเจนจากอลูมิเนียม นะครับ บวกกับ จำนวนโมล ใครไม่เข้าใจก็พยายามดูช้าๆนะครับ ดูหลายรอบก็ได้ จำนวนโมลของไฮโดรเจนที่มาจาก สังกะสีถูกไหม ซึ่งมันมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง โมลครับ โอเค ครูจะเปลี่ยนเป็นปากกาสีแดงแล้วนะ ดูดีๆนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง โมล ตรงนี้ ตรงนี้นะ ก็คือที่เราคิดตรงเนี้ย มันคือจำนวนโมลของแก๊สไฮโดรเจนตรงนี้ ตรงนี้ถูกไหม ซึ่งมันมาจากอลูมิเนียมกับมาจาก สังกะสี ถูกไหมครับ มาจากอลูมิเนียมกับมาจากสังกะสี ดังนั้นเราสามารถแปลงได้ครับ อ่า มีอีก เราสามารถแปลงได้อย่างเช่น อ่า ครูคิดแล้วนะ ไฮโดรเจน ถ้าเราคิดไปเป็นอลูมิเนียมครับ ก็เปรียบเทียบเลย จำนวนโมลของ นี่ทำแบบนี้นะ แก๊สไฮโดรเจนนะเปรียบเทียบกับอลูมิเนียมนะก็เอาไฮโดรเจนตั้งหารด้วยอลูมิเนียมครับ แล้วตัวเท่ากับตัวเลขตัวเลขตัวนี้เราใส่อะไรครับใส่สัดส่วนจำนวนโมลหรือว่าสัมประสิทธิ์จำนวนโมลที่อยู่ในสมการครับแก๊สไฮโดรเจนเท่ากับสามอลูมิเนียมเท่ากับสองดังนั้นจำนวนโมลของแก๊สไฮโดรเจนก็คือเท่าไหร่ครับนี่ครับแก๊สไฮโดรเจนก็ต้องเท่ากับสามส่วนสองของอลูมิเนียมนะอ่าเท่ากับสามส่วนสองของอลูมิเนียมดังนั้นจำนวนโมลของอันนี้ครูต้องเปลี่ยนเป็นหมายเลขหกตรงนี้ครูต้องเปลี่ยนเป็นหมายเลขห้านะครับจำนวนโมลของแก๊สไฮโดรเจนที่มาจากอลูมิเนียมมันก็คือมันจะเท่านี่ไงจำนวนโมลของแก๊สเดี๋ยวนะให้ดูตรงนี้ด้วยครับจำนวนโมลของแก๊สไฮโดรเจนที่มาจากอลูมิเนียมก็คือตรงนี้ครับจำนวนโมลของแก๊สไฮโดรเจนที่มาจากอลูมิเนียมมันเท่ากับเท่ากับอะไรครับเท่ากับสามส่วนสองแล้วก็คูณกับโมลของอลูมิเนียมครับแล้วก็โมลของอลูมิเนียมนะบวกกับอ่าบวกกับจำนวนโมลของแก๊สไฮโดรเจนครับของแก๊สไฮโดรเจนก็เหมือนกันเนื่องจากแก๊สไฮโดรเจนนะมันเป็นสัดส่วนแบบหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะจำนวนโมลของแก๊สไฮโดรเจนหนึ่งโมลเกิดจากสังกะสีหนึ่งโมลดังนั้นครูจึงสามารถเขียนได้เลยครับว่าบวกกับจำนวนโมลของสังกะสีได้เลยครับบวกกับจำนวนโมลของสังกะสีได้เลยต่อมามันเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ครับเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง โมลไงต่อมาครับเราก็แทนค่าครับสามส่วนสองโมลโมลคืออะไรครับโมลก็คือมวลส่วนด้วยมวลโมเลกุลถูกไหมถ้าเรากำหนดให้อลูมิเนียมตรงนี้เท่ากับเท่ากับอะไรครับเท่ากับ x กรัมแสดงว่าสามส่วนสองคูณกับ x ตรงนี้เป็น x นะหารด้วยมวลของอลูมิเนียมคือเท่าไหร่ครับคือยี่สิบเจ็ดครับมวลของอลูมิเนียมเท่ากับยี่สิบเจ็ดนี้คือกลายเป็นโมลแล้วนะมวลส่วนด้วยโมลเอ้ยมวลส่วนด้วยมวลโมเลกุลนะครับกลายเป็นโมลแล้วบวกกับสังกะสีครับสังกะสีมวลของสังกะสีคือเท่าไหร่นี่ไงมวลของสังกะสีก็คือ ศูนย์จุดหกห้า ลบ x ศูนย์จุดหกห้า ลบ x นะครับอ่าหารด้วยมวลอะตอมของสังกะสีมวลอะตอมของสังกะสีไปเปิดดูได้เลยครับก็คือหกสิบห้าในข้อสอบในหน้าแรกๆเขาจะกำหนดมวลอะตอมของธาตุแต่ละตัวที่มีในข้อสอบมาให้นะครับเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง แล้วครูบอกเลยครับว่านักเรียนลองไปหาค่า x ออกมาดูนะลองไปหาค่า x ออกมาดูจะได้เท่ากับว่าค่า x ของเราอะครับเท่ากับค่า x ของเราเท่ากับ ศูนย์จุด สอง สี่ เก้า กรัมครับแต่โจทย์จากช้อยเห็นไหมไม่มี เพราะว่าอะไรครับเพราะเรายังไม่ได้เทียบกับร้อยละดังนั้นร้อยละเปอร์เซ็นต์ของ x ถ้าเทียบกับหนึ่งร้อยก็คูณหนึ่งร้อยครับ ก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับได้เป็น ยี่สิบสี่จุดเก้า กรัมนะครับตอบ ยี่สิบสี่จุดเก้า กรัม นะครับตอบ ยี่สิบสี่จุดเก้า กรัมดังนั้นข้อนี้ครับตอบข้อขอไข่นะครับตอบข้อขอไข่เท่ากับ ยี่สิบสี่จุดเก้า กรัมแต่ถ้า เห็นไหมเสร็จแล้วข้อนี้คือเราได้คำตอบแล้วนะแต่ถ้าสมมติว่าโอ้ยครูผม ผมลองฝึกแล้วผมแก้สมการนี้ไม่ได้ นี่นะสมการตรงนี้นะครูบอกเลยครับมันยากถ้าแก้สมการนี้ไม่ได้เดี๋ยวครูสอนครับนี่นี่เดี๋ยวครูวงไว้ให้สมการเนี้ย เป็นวิชาคณิตศาสตร์นะแต่ว่าครูสอนเพิ่มเติมให้นักเรียนนะครับดังนั้นครูขออนุญาตลบข้างหน้านะลบข้างหน้าลบลบแล้วนะปึ๊บ เดี๋ยวรอครูสักครู่นะครับเดี๋ยวครูจะสอนว่ามันคิดคำนวณยังไงอ่ะเครื่องเริ่มดีเลย์แล้วบันทึกนานเกินไปแล้วคลิปนี้ <laughs> เดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอสักครู่กำลังลบอยู่นะกำลังลบอยู่ ครูบอกเลยครับว่าถ้าเป็นโจทย์ข้อนี้นะครูแนะนำครับว่าให้หลีกเลี่ยงทำไมถึงหลีกเลี่ยงเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะเก่งจริงๆเราทำได้จริงๆแต่บอกเลยครับว่ามันเสียเวลา เสียเวลาเราเอาเวลาส่วนเนี้ยไปทำโจทย์ข้ออื่นดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าทำโจทย์ข้ออื่นนี้มันจะได้หลายข้อแล้วอ่ะได้หลายข้อเลยนะ อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับกำลังลบอยู่ <laughs> มันไม่สามารถลบทีเดียวได้อ่ะเรามาดูสมการข้างล่างนะครูยกมาข้างบนครับ อ่าเปลี่ยนเป็นสี นี่นะสีฟ้า อ่าสามส่วนสองคูณกับ x นะครับสามส่วนสองคูณกับ x อ่ะ แล้วก็หารด้วยยี่สิบเจ็ด บวก ศูนย์จุดหกห้า ถ้าใครดูเสร็จเมื่อกี้แล้วก็คือข้ามไปดูข้ออื่นเลยนะแต่ว่าถ้าใครที่คิดเลขไม่เป็นมาดูครับ หกสิบห้าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง วิธีการครับวิธีการทำยังไง วิธีการครับก็คือเราก้อนนี้ครับทำก้อนนี้ก่อนก็คือเอาสามส่วนสองคูณเข้าไปนะครับสามส่วนสองคูณเข้าไปพอเราคูณเข้าไปเสร็จปุ๊บมาดูครับสามคูณ x ได้เท่าไหร่ได้ สาม เอ็กซ์ ถูกไหมสองคูณยี่สิบเจ็ดได้เท่าไหร่ก็ห้าสิบสี่ไหมห้าสิบสี่นะก็ก้อนข้างหลังก็บวกเหมือนเดิมครับบวก ศูนย์จุดหกห้า ลบ x หาร หกสิบห้า เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง อ่าทีนี้ถ้านักเรียนดูครับการที่เราจะเอาสองก้อนเนี่ยอ่าเดี๋ยวนะครับการที่เราจะเอาสองก้อนนี้ก้อนเนี่ยก้อนทางด้านซ้ายกับก้อนทางด้านขวาตรงเนี้ยมาบวกกันเนี่ย มันเป็นเศษส่วนอยู่ใช่ไหมเราต้องทำให้ตัวส่วนเนี่ยมีค่าเท่ากันก่อนซึ่งถ้านักเรียนมานั่งไล่ดูเนี่ยมันจะนานวิธีการครับหลักการง่ายๆ ตัวที่มันยากๆก็คือ อ่าคูณไขว้ครับก็คือเอาห้าสิบสี่ไปคูณ ศูนย์จุดหกห้า เอาหกสิบห้าไปคูณ สาม เอ็กซ์ แล้วตัวส่วนครับเอาห้าสิบสี่คูณกับหกสิบห้าครับคูณไปเลยนะครับคูณไปเลยอ่าเดี๋ยวดูนะอย่างเช่น อย่างเช่นอะไรครับ ก็เอา หกสิบห้า ครับ หกสิบห้า มาคูณกับ สาม เอ็กซ์ อ่า โอเค บวกกับก็ ห้าสิบสี่ ไปคูณกับ ศูนย์จุดหกห้า นะครับ ห้าสิบสี่ ไปคูณกับ ศูนย์จุดหกห้า ลบ x เป็นครูสอนคณิตตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเนี่ย <laughs> แล้วก็หารด้วยครับ ข้างล่างก็เอามาคูณกันได้เลย ห้าสิบสี่ นะครับ คูณกับ หกสิบห้า ฝั่งนี้ก็เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง เหมือนเดิม โอเค พอได้เสร็จปุ๊บ นักเรียนก็ลองคูณดูนะ ลองคูณดูขั้นตอนนี้ครูอาจจะข้ามได้นะครับ เพราะครูจะบอกแค่วิธีการคิด เดี๋ยวครูขออนุญาตลบตรงนี้นิดนึงนะ เพราะพื้นที่ไม่พออีกละ ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอสักครู่ นักเรียนใจเย็นนะ สำหรับโจทย์ข้อนี้เนี่ย ลองฝึกทำไป ถ้าฝึกทำบ่อยๆแล้วครูบอกเลยครับ นักเรียนทำได้ แต่มันต้องใช้เวลาในการคิด นะ อ่ะ ดูต่อนะครับ ดูต่อ ถ้าครูเอา หกสิบห้า คูณกับ สาม เอ็กซ์ หกสิบห้า หก สอง สามสิบแปด ร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ก็คือมาเขียนฝั่งนี้ดีกว่านะ ก็ได้เป็น หนึ่งร้อย เก้าสิบห้า x บวกกับ ห้าสิบสี่ คูณ ศูนย์จุดหกห้า นะครับ ได้ สามสิบห้าจุดหนึ่ง อันนี้ครูคิดมาให้แล้วนิดนึงนะ ลบกับ ห้าสิบสี่ คูณกับ x ก็ได้เป็น ห้าสิบสี่ x ถูกไหม หารด้วย ห้าสิบสี่ คูณ หกสิบห้า ได้ สามพันห้าร้อยสิบ ครับ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง เหมือนเดิม จากนั้นก็ ทำไงครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าครูเอาส่วนที่เป็น x ตัวแปร x มาอยู่ด้วยกันนะก็เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า x ก็ลบ ห้าสิบสี่ x ถูกไหม ฝั่งนี้เป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง สามพันห้าร้อยสิบ ตรงนี้ก็จากหารก็เอาขึ้นไปเป็นคูณถูกไหมครับ ก็คูณอยู่กับ นี่ สามห้าหนึ่งศูนย์ อ่า ส่วน <coughs> พื้นที่ไม่พอเนี่ย พื้นที่ไม่พอเดี๋ยวเดี๋ยวลบก่อน เนี่ย ยาวเกินเนี่ยข้อนี้ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ มาคูณกับ สามห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็ สาม บวก สามสิบห้าจุดหนึ่ง ตรงนี้ถ้าย้ายไปฝั่งขวาก็คือกลายเป็นลบถูกไหม ลบ อ่า สามสิบห้าจุดหนึ่ง นะครับ โอเค อันนี้ใส่วงเล็บใหญ่ให้เป็นแบบนี้นะ พอคิดเสร็จปุ๊บอ่ะ ฝั่งทางด้านซ้ายจะเหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด x นะครับ ฝั่งทางด้านขวาก็เหลือ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ดังนั้น x เท่ากับ สามสิบห้าจุดหนึ่ง หารด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ x เท่ากับ ก็นี่เลยครับ ศูนย์จุดสองสี่เก้า เห็นไหม ข้อนี้ปาไปครึ่งชั่วโมงได้แล้วมั้ง <laughs> ดังนั้นเปอร์เซ็นต์ของ x นะครับ ถ้าเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ของ x เท่ากับ ไม่สวย ไม่สวย เปอร์เซ็นต์ของ x ก็คูณหนึ่งร้อยไง ก็เป็น ยี่สิบสี่จุดเก้า นะครับ คำตอบคือ ยี่สิบสี่จุดเก้า โอเค หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับนักเรียนทุกคนได้นะ ครูเฉลยให้มาจนถึงขั้นตอนเนี้ย พิมพ์คอมเมนต์ว่าขอบคุณครูหน่อยก็ได้ หรือว่าสงสัยตรงไหนก็พิมพ์คอมเมนต์ถามได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะยาวแล้ว เดี๋ยวงั้นไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากเลยที่ติดตาม สวัสดีครับ บ๊ายบาย